Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Lauriel นะครับผมวันนี้เรามากับรองเท้าลด cooldown 2คู่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่เหมือนเดิม เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะออกได้นะครับเพราะว่า โดยรวมแล้วเนี่ยเราแป๊บเดียวเองนะออกแป๊บเดียวปุ๊บเป็นลด cooldown 40% ทันทีเลยนะครับพอ Lauriel ได้ลด cooldown 40%ปุ๊บ
Cause prevail.
ไม่จะเก่งมากนะครับ เพื่อนอาจจะงงว่าเอ้ยรองเท้าลด cooldown มัน 30%
I'm going to attack if you don't give it your all.
30มาก่อนมา เจอกรูด3วิ2วิและ1วิ ฮึบรูดด้วย skill 1ป่าตูดเข้าไปจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม1 kill
An ally has been
ก็มันจะมีrune ลด cooldown สำหรับ Lauriel อยู่นะครับมันจะเป็น purity 1เม็ดเท่ากับ 1% นะครับใส่มา10เม็ดมันก็ลด 10% นะครับรวมทั้งหมด cooldown 40ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ เล่นไปเลยในช่วงต้นเกมยับยับ เราชนะมันจะเล่นแบบพวก fighter ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ Lauriel offlane แต่ถ้าเป็นพวก assassin อย่างเช่นลิงแบทแมนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแพ้ได้โดน stun แล้วก็พืชหายไปเลยนะครับ ขอดับตัวกันดีๆ
Be humble.
ใช้ skill หนึ่งเคลียร์ creep แบบไกลๆก่อนนี่ก็เพราะว่านี่ครับ ว่าแล้ว เล่นนะโดนเรียบร้อยครับผมแล้วพี่แจ๊ดกด ulti ไปแล้ว อาจ โอ้โหบอกไม่ทัน มันเอาด้วงมาเคลียร์ creep แล้วก็ไปเลย มันจะเกินไป
For me.
ตอนนี้ต้องเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ
Not backward.
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอหน้าแล้วก็ใส่ดีครับ ใส่ดีครับ ตามตรงนี้ ใส่กันต่อ หลบ จุกกันนิดนึงจุกมาข้างหลัง ขอได้ไหมลิงต้นเกมไหมฮะอยากจะเกิดมากๆอยากจะเกิดมากๆใส่กันต่อขอเลย ไม่งั้นนะ4-0ไปแล้วจังหวะนี้ นี่ตอนนี้ก็ ลด cooldown 40% นะครับ รองเท้า2คู่ เรียกว่า2ข้างเพราะมันอันละคู่เอ้ย
Enduring, kind.
รองเท้าอย่างละอันนี่ ประมาณนี้นะครับ ถึงไม่มี buff ฟ้าเนี่ยมันก็ 40% นะครับเพื่อนๆมันเอาผมอีกแล้วเปิด ulti ถึงก็ต้อง flicker นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะออกเป็น Soaring Aura เลยเนี่ยเพื่อนๆเอาให้ได้พลังชีวิตแล้วก็ลด cooldown อีกอย่างหนึ่งก็ ลดเกาะเวทฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะดีมากๆสำหรับต้นเกมใน patch นี้ Lauriel นะครับ รำแล้วกดแบบสุด กดแบบสุดแบบไม่เคยกดมาก่อน รำกันมันๆนะครับต้นเกม 40% อย่างเงี้ย
Love is enduring.
เดี๋ยวก็จะแนะนำไทม์ไลน์ในการออก item ของ Lauriel เรื่อยๆนะครับ กด Purity ไม่ใช่ Purity Purify Purity นั่นมัน rune
The way for me.
กดสุดอะ รำต่อเนื่อง แล้วแย่แบบต่อเนื่องเดี๋ยว ค่อยๆคุยกันก่อนค่อยๆคุยกัน แล้วมันเอา เข่าด้วงมาควิดตู้ผม เพื่อนๆตอนนี้ item ผมได้ประมาณนี้แล้วนะครับ Soaring Aura มาแล้ว นี่ก็จะบวกกับ fighter ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เข้า fight ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็พลังแฝงเพื่อนๆอย่าลืมเอา refill mana มานะครับไม่งั้นตัวเราจะเล่นค่อนข้างที่จะยากเลยรำแป๊บเดียว mana หมดแล้วนะครับอย่าลืมเอามานะครับ ไปเซฟพลังแฝงกันก่อน ไม่งั้นเล่นยากแน่นอน ข้างบน3จังหวะนี้ สวนนะ สวนเลยอ่ะสวนที่จริง
Love is enduring, kind, and patient.
เปิด โอ้โหนึกว่าจะเล่นรอครับ รอเล่นอยู่ รอสวนพิลิไฟเข้ามาอีกจังหวะนี้ แล้ว เลือกที่จะสไลด์เอายกได้ครับผม โดนสตัน รอจังหวะที่ เปิดแม่งเลย เปิดกันต่อ ใส่กันสุดเพื่อน มาอย่างนี้แล้วชาวแวบมาทางนี้ดีครับ ชาวแวบมาซ้าย แหม อะไรว่าดีฮัทก็ว่าดี เขาจะ หลบมาทางซ้ายเพื่อให้เพื่อนลุมสกรรม แบบตึงๆ
There shall be no
โอ้ผมคิดว่าผมกลับก่อนดีกว่าแล้วไปทำเลนดีกว่าจังหวะนี้นะครับเพราะว่าสเปซหรือว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันยังได้ไม่เยอะพอนะด้านบนผมก็ยังไม่ได้ป้อมเลยเดี๋ยวให้เพื่อนดันกลางไปแล้วก็ทำเลนล่างผมแยกไปทำเลนบนนะครับตอนนี้ก็ออกเป็นฟอสการ์ดต่อฟอสการ์ดนี่มันก็จะได้ในส่วนของเรื่อง ป้องกันกายภาพนะครับป้องกันเวทด้วย เป็นของที่ดีสำหรับ Lauriel เลยแล้วเราก็จะสามารถยืนสู้กับบีแจนถ้าเจอในเลนนะยืนสู้กับบีแจนได้สบายๆเลยนะครับ ต้นเกมเรากดได้สบายอยู่แล้วออกของมา2ชิ้นนี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็ ขายรองเท้าตอนนี้เราได้ลด40 cooldown แล้วแล้วก็ถ้าเราเจอ CC เยอะให้ออกรองเท้ากัน CC ต่อนะครับ จริงๆมันเจออลิสไงก็ต้องออกกันอยู่แล้วนะครับ มันน่ารำคาญนะตอนที่แบบอยากรำนะครับก็ ติดนู่นติดนี่ เอามาแลกเปลี่ยนเป็นรองเท้ากัน CC กันไปนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่เจอ CC เยอะในตานั้นก็ขายรองเท้าทิ้งนะครับต้นเกมแล้วก็เนี่ยมันต้องรอประมาณ9นาที8นาทีหรือว่าถ้าเกมตามๆเนี่ย10หรือ11นาทีนะครับกว่าเราจะได้ของแบบลด cooldown 40% ผมก็คิดว่า ใช้ได้เหมือนกันนะ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากเท่าฟอร์เรนถ้าเทียบนะถ้าเทียบ Lauriel กับฟอร์เรนติโนใน offlane นะผมคิดว่า
Light the way for me.
ตัวนี้เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ fight กันมันๆ โอเคก็ไทม์ไลน์การออก item ก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่นะครับแล้วก็เราจะมาออก Diadem แล้ว อันนี้ต้องออกมงกุฎแทนนะครับตอนนี้เราต้องการ damage แล้ว ใน fight เราค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรแล้วนะครับ ขอแค่เพื่อนหลบสัก skill หนึ่งสอง skill ใน fight ก็น่าจะรำแบบสบายๆแล้วกูได้เลยดีกว่า โจมตีอย่าบอกนะกูต้องได้เอง Mage Fighter อยู่แล้ว Mage Fighter อยู่แล้วครับ อาจจะต้องเปิดให้เพื่อนก่อนมันเป็นเฮเลน support ด้วยแหละมันก็เลือกที่จะเปิดให้เพื่อนไม่ได้นะครับก็ต้องอยู่กับแวนไปก่อนคือ patch เนี้ย มัน combo กับเฮเลนนะครับแวนเฮเลนแวนเฮเลน ถ้าไม่มีตัวเปิดสามารถเปิดให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะให้เพื่อนได้เล่นง่ายขึ้นด้วย สวยครับ หลบ หลบลูกสวน สวน สวดกูก็ตายอยู่ดีว่ามันมี skill 1 skill 2แล้ว stun อีกกูจบแล้ว อ่าฮะโหคราวนี้ flicker มายัดผมเลย โอเคเดียเอ็มได้แล้วนะครับตอนนี้มงกุฎมี damage พอสมควรแล้ว ถ้าถามว่าเอ้ย Lauriel มันต้องออก เจาะเกาะเวทไหมตัวมัน true damage อยู่แล้วนะครับไม่ต้องออกเจาะเกาะเวทแล้ว Purify ตัวหลังก่อนแล้วค่อยไปเล่นตัวหน้าต่อ รำแบบต่อเนื่องถึงกับขั้นต้องใช้ flicker เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ item ที่ผมไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ขาดไปในเกมนี้นะครับก็จะเป็น Orb Magic หรือว่า Orb Magi แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมมันก็จะเป็น 30% เท่านั้นนะ ใครอยากออกก็ออกได้ให้เป็น 40% ในช่วง late game นะครับ เกมนี้ผมอยากจะลองเป็นสมุดเขียวดูอยากลองแบบลองความแรงดูนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ อีเตี้ย อีเตี้ย หลายทีละ หลายทีแล้วใน fight เนี่ย ขัดกูอย่างเดียวเลย บีแจนี่เป็นขนมสำหรับเราไปแล้วนะครับ จ้าโจมตีจ้า โจมตีจ้า หมายถึงให้กูเข้าไปตายนั่นเองนะครับให้เข้าไปแทงให้หน่อย เดี๋ยวเรารอเปิดให้เพื่อนได้นะครับรอเปิดให้เพื่อนได้เลย ยังไงเราอยู่ในโหมด fighter อยู่แล้วนะครับ offlane ขวาเข้ากลางเข้า
Kind.
แล้วแวนกด ulti ไปก่อนเลยครับเพื่อเก็บ stack 4ตอนนี้ หลบ ลำมาฝั่ง คือรอวางกูอยู่แล้วอะรอวางคนเดียวเลยอะ เรามาดูการเล่นของเพื่อนก่อนนะครับจังหวะนี้มีคลิปลด1ตัวแล้วด้วงกด skill 1แล้วจะโดดเข้ามาครับ ยังไง เหมือนจะไม่เล่นต่อนะครับ เหมือนจะยึกกักแล้วสวนเข้าไปจังหวะนี้ป้อมเคลื่อนที่ 91% นะครับผมด้วงล่วงไปเลยนะครับผมไม่ใช่ด้วงก็ล่วงได้ โอเคตอนนี้ผมได้เซตมันเป็น off แล้วนะครับเพื่อนๆก็กันด้วงโดดกันด้วงลำเอ้ยไม่ใช่กันไฮยาเตะลำนะครับ
Always be another
ไอเทมชิ้นนี้ก็เหมาะสำหรับ mage ทั่วไป ปกติเขาไม่ค่อยออกจะออกก่อเกิดกันอยู่แล้วเนาะ ชื่อท้ายก็สมุดเขียวนะครับแต่ไม่น่าจะทันแล้วจริงๆสมุดเขียวอะ โจมตีบ้านศัตรูนี้โจมตีบ้านศัตรูเลย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเอา Dark Slayer ก่อนนะครับ เพื่อนคอที่จะเอา Dark Slayer แล้ว
Look forward, not
ตอนนี้แวนแม่งเต็มแรงเลยนะครับเพื่อนๆตอนแรกเนี่ยก็ยังแบบมีถกเถียงกันบ้างเรื่องกายภาพโอ้โหแม่งจะดีเท่ากับแวนเวทด้วยแบบ enjoy นะครับผมอะไรอย่างงี้ ชุดเดียวสรุป แม่งเล่นกันทั้งเซิร์ฟ ช่วงแรกผมคือเข้ามาตอนแรกเลยอะสำหรับแวนผมคิดว่าเฮ้ยแม่งปรับมาดีมากคือลองเล่นครั้งแรกแม่งแบบ แม่งเก่งเลยอะตอนนี้ในการแข่งอะแม่งใช้กันแบบ ในแรงที่แบบบาลาฮัมอะ โจ๊กเกอร์นี่แบบชิดซ้ายไปเลยนะครับ แวนเต็มแรง สวนจริงสวนจริง ตอนนี้เคลียร์กลางไปก่อนล่างผมไปทำไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ มีแค่กลางกับเลนบนที่จะเอา creep เข้านะครับ ตอนนี้ God Slayer เข้าแล้วด้วยเดี๋ยวผมจะไปโซนตรงนี้แหละเดี๋ยวรอจังหวะที่เขา
Be humble.
เข้าป้อมบนกันก่อน พร้อมนะ กูเข้าให้เต็มที่นะเพื่อนเข้าใส่สุดแบบไม่เน้นทรง ใส่สุดแบบไม่เน้นทรง off ก่อน เพื่อรอ skill เพื่อรอ skill หายไปไหนหมดเนี่ยตายหมดแล้วเหรอ skill หนึ่ง dash ลำ อย่างมันนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็เพื่อนๆสามารถ set item ให้ Lauriel เนี่ยลด cooldown 40% ได้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะออกเลยหรือว่าอยากออก damage แบบผมนะครับมงกุฎสมุดเขียวได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตาที่มันไม่มีแท้งอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถแทงให้เพื่อนๆได้นะครับก็เข้าไปแล้ว จังหวะกด off มันจะมีจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเสีย skill ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นกำไรสำหรับเราแล้วการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมไทม์ไลน์การออกของก็ใช้ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ